เนี่ยด้วยความที่ คิวพี เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด นางก็เลยบอกว่าช่วยเอาน้ำสลัดขวดนี้ไปทำเมนูอาหารหรือเมนูขนมเมนูอะไรก็ได้สักเมนูหนึ่งได้ไหม ฉันก็บอกรับคำท้าจัดไปค่ะ น่ากินมาก สวัสดีค่ะบิ๊มกินแหลกกลับมาแล้วค่ะ และวันนี้ค่ะกลับมาอีกครั้งกับรายการกับข้าวบ้านบิ๊ม ช่วงนี้มาบ่อยเหมือนกันเนาะ เอาจริงๆอยู่ดีแบบจะทำก็ทำบ่อยๆ วันนี้ค่ะ ขอปรบมือต้อนรับน้อง คิวพี เข้าสู่คลิปของบิ๊มกันนะคะทุกคนค่ะ เย้ น้อง คิวพี มาเยี่ยมเยียนเรา แล้ววันนี้ค่ะ เราได้รับ mission มาจากทาง คิวพี คือทาง คิวพี เนี่ยเขาได้ให้น้ำสลัดญี่ปุ่นยูสุโชยุ คิวพี มา พร้อมกับ mission ที่บอกว่าเนี่ยด้วยความที่ คิวพี เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด นางก็เลยบอกว่าช่วยเอาน้ำสลัดขวดนี้ไปทำเมนูอาหารหรือเมนูขนมเมนูอะไรก็ได้สักเมนูหนึ่งได้ไหม ฉันก็บอกรับคำท้าจัดไปค่ะอ่ะก่อนจะชิมมารู้จักน้องคนนี้กันก่อนค่ะ น้องคนนี้คือน้ำสลัดญี่ปุ่นยูสุโชยุ คิวพี ที่มีกลิ่นหอมยูสุจากญี่ปุ่น แล้วก็รสชาติเป็นเปรี้ยวหวานกลมกล่อม นอกจากนี้นะคะยังเป็นสูตรเจ ไม่มีสารกันบูด ไม่มีผงชูรส นอกจากนี้ยังได้รับรองเครื่องหมายทางเลือกเพื่อสุขภาพด้วยจ้า เนี่ย ปกติบิมชอบน้ำสลัดโทนนี้อยู่แล้ว โทนที่เป็นแบบโชยุ แล้วก็กึ่งใสกึ่ง oil อ่ะ บิมส่วนตัวไม่ชอบความน้ำสลัดที่มันข้นมากหรือครีมครีมอยู่แล้วอ่ะที่ชอบใสๆ และตัวนี้เป็นอย่างนั้นเลย คือมีความโชยุที่มันเค็มนิดนึง ที่เหลือก็จะเป็นเปรี้ยวหวานชัดสดชื่น แล้วที่สำคัญคือชอบที่มันมีแบบผิวส้มยูสุญี่ปุ่นข้างใน รู้สึกว่าแบบมันเหมือนทำสดดี นี่คือสิ่งที่รู้สึกนะ เนี่ยแต่พอชิมรอบสองก็รู้สึกว่าแบบมันกลมกล่อมจริงๆ คือมันมีครบรสอย่างนี้ดีกว่า มันมีทั้งเค็มแล้วก็เปรี้ยวหวาน แต่ที่ชอบมากๆคือชอบที่มันแบบมันหอมกลิ่นยูสุแบบยูสุอ่ะที่ชัดเจนรู้สึกเป็นยูสุจริงๆ นึกออกไหมคะทุกคนมันจะมีน้ำสลัดสองสไตล์ สไตล์ที่มันกินแล้วมันก็โอ้ creamy creamy กับอีกสไตล์นึงกินแล้วมันแบบ fresh ซึ่งนี่เป็นแบบนั้น อย่างที่บอกกับบิ๊มแนวน้ำสลัดขวดเนี้ยไปลองทำหลายเมนูเลย โดยยึดจาก รสชาติหลักของเขา รสชาติหลักของเขาจะเป็นกลิ่นส้มยูสุกับโชยุถูกปะเราก็ไปหาว่าเมนูไหนที่มันเข้ากับ2ตัวนี้มาก ซึ่งที่บิมไปลองทำดูแล้วบิมชอบก็คือตัวแซลมอนดองซีอิ๊วเกาหลี บิมว่าเข้า เพราะว่าแซลมอนดองซีอิ๊วเกาหลีเนี่ยส่วนผสมหลักคือซีอิ๊วไง แล้วพอตัวนี้ไปใส่มันก็มีความแบบเค็มแล้วก็ความสดชื่นจากยูสุ และอีกเมนูหนึ่งที่ทำแล้วชอบก็คือหมี่เย็น ก็รู้สึกว่าเข้าดีสดชื่น แต่ มีเมนูหนึ่งค่ะที่ทำแล้วรู้สึกชอบที่สุดที่จะมา present กับทุกคนในวันนี้ นั่นก็คือแนงมยอนหรือหมี่เย็นเกาหลี ที่มันเหมาะกับ summer มันแบบเหมาะกับฤดูร้อนเรามาก แล้วก็รู้สึกว่าทำใช้ตัวนี้แล้วก็แบบอุ๊ยมันดีนี่ ก็เลยแบบอยากบอกให้ทุกคนได้รู้จักน้องแนงมยอนแบบบิมนี่เองค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วแนงมยอนเนี่ยโดยส่วนผสมหลักมันคือซุปใดๆก็ตาม เช่นอาจจะเป็นซุปปลาผสมกับตัวน้ำส้มสายชู แล้วก็น้ำมันงา3ส่วนผสมนี้เนาะถึงจะเป็นแนงมยอน แต่ทีนี้เนี่ยบิมเห็นว่าไอ้ตัวน้ำส้มสายชูเนี่ยมันมีรสชาติที่เปรี้ยว บิมก็เลยแทนน้ำส้มสายชูด้วย นี่ค่ะน้ำสลัดญี่ปุ่นยูสุโชยุคิวพีแทน เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันมีความเปรี้ยวอยู่แล้ว มันแทนตรงนี้ได้เลย แล้วก็โทนน้ำมันงาก็ออกไปแล้วเปลี่ยนเป็นโทนยูสุให้มันสดชื่นแทน ก็เลยเกิดเมนูแนงมอนของบิมขึ้นค่ะทุกคนคะ แล้วพอลองกินก็รู้สึกว่าเอ้ยรสชาติมันดี ชอบ ที่สำคัญคือทำง่ายมากทุกคน 5 นาทีเสร็จ อันนี้คือเร็วมากๆๆๆๆไปค่ะทุกคน ไปทำกันเลยค่ะ ตอนนี้อากาศร้อนต้องการอะไรที่มันสดชื่น อธิบายกันนิดนึงเรื่องหมู คือถ้าที่เป็นที่เกาหลีเนาะ มันจะใส่เนื้อก็ได้ ใส่หมูก็ได้ ใส่อะไรก็ได้ เพียงแต่ว่าด้วยความเป็นบิ๊มกินแหลกอะค่ะ <laughs> ก็เลยคิดว่า3ชั้นน่าจะเหมาะกับทีมเราค่ะทุกคนค่ะ ที่ฉันก็เลือก3ชั้นมาทำในวันนี้ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตัวแนงมยอนหรือตัวหมี่เย็นเกาหลีเนี่ย จริงๆแล้วมี2ชนิด รู้หรือไม่ฉันก็เพิ่งรู้เหมือนกัน ก็คือว่าชนิดที่เป็นเผ็ดกับไม่เผ็ด ถ้าเผ็ดก็จะทำซอสเผ็ดใส่เข้าไป กับชนิดที่ไม่เผ็ดก็จะเป็นน้ำส้มสายชูนี่แหละ แล้วก็น้ำมันงา คือมันจะมี2แบบ วันนี้เราทำแบบไม่เผ็ดกันนะคะ แบบน้ำส้มสายชู แต่โดยที่เราเปลี่ยนน้ำส้มสายชูออก แล้วก็ใช้ตัวน้ำสลัดญี่ปุ่นยูสุโชยุคิวพีแทนค่ะ อุ้ยลืม ขอใส่กิมจิเพิ่มนิดนึงได้ไหม เหมือนตอนที่แล้วลองใส่กิมจิสุดท้ายแล้วก็รู้สึกอร่อยดี รอแป๊บนึงนะคะ ตามนั้นค่ะ นิดหน่อย มีก็ได้ไม่มีก็ได้ เพราะจริงๆแล้วไม่มีก็ perfect แล้ว แต่พอมีมันก็จะแบบช่วยด้านการย่อยอาหารที่ดีค่ะ พี่พอกเริ่มทำกันเลยค่ะ Come on baby ขอหั่นแตงกวาก่อน แตงกวานี้เป็นแตงกวาญี่ปุ่นนะคะ ขอหั่นบางนิดนึง ชอบแบบบางๆ จริงๆแล้วพวกผักแล้วก็หมูเนื้อสัตว์อะค่ะ ใส่ตามชอบไปเลยนะว่ากินใส่มากใส่น้อยอะไรเงี้ย ไม่มีส่วนผสมที่ตายตัวครับ ต่อไปหมูค่ะ แอบทาเกลือไปนิดนึงนะคะ รับบทเป็นคนย่างหมูแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะชิ้นมันหนานิดนึงเนาะ ใช้ไฟอ่อนก่อน เดี๋ยวมันไม่สุก พี่บอกถามว่าเราต้องใช้น้ำมันไหม ก็บอกตรงนี้ว่าสามชั้นก็อาจจะไม่ใส่ น่ากินมาก เรามาทำน้ำหมี่เย็นกันก่อนนะคะ โดยส่วนผสมหลักๆมีแค่น้ำ 200 ml แล้วก็มีตัวดาชิ 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ใช้น้ำสลัดญี่ปุ่นยูสุโชยุ คิวพี 1 ช้อนโต๊ะค่ะ มา เนี่ยเค็มเปรี้ยวที่ดี แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดใครชอบเปรี้ยวกว่านี้หน่อย ก็สามารถเติมน้องคนนี้ไปได้อีกนิดนึงนะคะทุกคนชอบอีกขออีกนิดขออีกนิดขออีกนิด ทำไปชิมไปอ่ะ ได้ perfect ดีค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แค่คนๆให้เข้ากันเสร็จแล้วก็สามารถเอาน้ำนี้เข้าตู้เย็นได้เลย แล้วก็เวลาก่อนกินก็ค่อยเอามาเทใส่ตอนที่ทุกอย่างเสร็จหมดแล้วค่ะ ไปค่ะ แช่เย็นก่อนนะ ต่อไปต้มเส้นจ้า ซึ่งจริงๆอ่ะเวลาต้มเส้นอ่ะคือตามด้านหลังซองได้เลย เพราะแต่ละยี่ห้อก็คือเวลาไม่เท่ากัน ของบิมตัวยี่ห้อนี้มันเขียนว่า3นาที แล้วก็ไปเตรียมน้ำเย็นค่ะ เพราะว่าต้มเสร็จปั๊บเราจะน็อกน้ำเย็นกันเพื่อให้เส้นมันเด้งดึง ชิมอีกรอบก่อนนะก่อนตักขึ้นมา เขาบอกประมาณ 3-4 นาทีอ่ะ 3 อร่อยจริง ปิดเวลาค่ะ และนี่ก็เสร็จหมดแล้วค่ะทุกคนคะเรามาประกอบกันดีกว่าค่ะ Come on ปาเกต ด้วยความที่วันนี้สูตรเราไม่ได้ใส่น้ำมันงาเนาะพิมก็เลยโรยงาขาวคั่วด้านบนนิดหนึ่งเพื่อเพิ่มความหอมอีกน้อยหนึ่ง เรียบร้อยค่ะ สวยงามมาก ประทับใจในตัวเองไปค่ะไปนั่งกินกันดูเหงื่อดิร้อนพร้อมกินแล้วค่ะ อุปกรณ์พร้อม let's go pocket ร้อนพร้อมกินค่ะ ร้อนคืออากาศร้อน แล้วก็หมี่เย็นของเราก็พร้อมให้เรากินแล้วค่ะ นี่แอบใส่น้ำแข็งเพิ่มนิดนึงเพื่อให้มันเย็น เพราะว่ามันทำเสร็จเร็วมากเกินที่น้ำมันจะเย็นจัดๆได้ก็เลยจัดน้ำแข็งเทลงไป มา กินแล้วนะคะ ใช้โมเกซึมิดะปะ อิตาดาคิมัสค่ะ เข้ากันพี่พัก ฉันนี่ก็เก่งนะเนี่ยเส้นเด้งดึงกำลังดีมากๆชมตัวเองแล้วก็น้ำซุปจะมีความเค็มจากดาชิเนาะแล้วก็หอมกลิ่นปลานอกจากนั้นเนี่ยโทนถัดมาจะเป็นหอมยูสุ แล้วก็กลิ่นโชยุกลมกล่อมมากเปรี้ยวหวานนิดหนึ่งกำลังดีสุดท้ายที่เหลือในปากจะเป็นกลิ่นงาคั่วที่เราเพิ่งโรยเข้าไปสุดท้ายไว้อร่อยมากขอกินกับกิมจิหน่อย กิมจิก็จะเป็นความเปรี้ยวขึ้นมาอีกอะ อร่อยมากค่ะทุกคนคะ ฉันรู้สึกภาคภูมิใจในสูตรนี้ของฉันมากทำยังไงดีความมีกลิ่นส้มยูสุของญี่ปุ่นนิดนึงอะในโทนในจมูกอะมันทำให้รู้สึกแบบสดชื่นจริงๆรู้สึกว่ามันสว่างมากก็เลยชอบมากสูตรนี้ค่ะขอลองชิมกับน้องหมูสามชั้นของเรา หมูไม่เค็มนิดนึงเนาะ หอมมันมาก เข้ากันมากเลยทุกคน ถ้าใครไม่มีหมูสามชั้นนะทุกคนสามารถใช้ตัว แฮมหรืออะไรก็ได้แทนได้จริงๆเป็นเนื้อก็ได้อะไรก็ได้อะเนื้อสัตว์ที่ชอบไก่ได้แต่แค่ส่วนตัวชอบสามชั้นค่ะแล้วงาก็คั่วก่อนใส่นิดนึงนะหอมฉุย พูดตรงนี้และสูตรนี้นะคะทุกคนสามารถปรับเค็มเปรี้ยวหวานได้ตามใจเลยถ้าชอบเค็มหน่อยก็ได้ชีสมากหน่อยถ้าชอบเปรี้ยวหวานสดชื่นหน่อยก็เติมน้ำสลัดยูสุโชยุคิวพีเพิ่มเติมได้เลยค่ะแล้วก็อธิบายหน่อยว่าดาชิเนาะแต่ละยี่ห้อมีสัดส่วนที่ไม่เท่ากันให้ทุกคนอ่านหลังขวดก่อนแล้วผสมตามสัดส่วนด้านหลังที่ต้องการอ่ะเพราะว่าของบิ๊มอ่ะมันก็2ช้อนโต๊ะแหละแต่แล้วแต่ยี่ห้อจริงๆอ่ะ อันนี้ต้องลองดูมาค่ะมาบอกพิกัดที่เราจะสามารถตามน้ำสลัดญี่ปุ่นยูสุโชยุคิวพีตามกันได้จ้าแต่อันนี้ขออ่านโพยเพราะว่า เขามีหลายที่มากๆค่ะ1คือ Tops 2คือ Gourmet Market 3 Max Value Foodland แล้วก็ Donki แล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปได้เลยจ้าสามารถไปตามกันได้ค่ะคนละขวด2ขวดนะคะพกไว้เพราะว่ากลิ่นและรสชาติมันมีความ summer มากๆแล้วอย่างบิมก็ชอบอย่างตัวนี้เนี่ย <laughs> รู้สึกปลาบปลื้มในตัวเองมากที่คิดสูตรนี้ได้รู้สึกว่ามันเข้ากันจริงๆทุกคนคะลองไปทำตามกันได้ค่ะบอกว่าหน้าร้อนดีมากๆแล้วก็สูตรนี้ทำง่ายมากๆค่ะถ้าเกิดใครไปทำตามแล้วก็สามารถส่งการบ้านบิมได้นะคะทั้งทาง IG แล้วก็ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยค่ะหรือว่า Facebook ก็ได้จ้าแชร์กันมาเลยค่ะเอาจริงๆไปทำตามกันแล้วใครชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์กันได้เลยค่ะรอดูนะคะวันนี้ไปก่อนละค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
อร่อยจริงๆนะไม่ได้โกหก
รู้สึกประทับใจตัวเองมากเลยค่ะตอนคิดสูตรนี้ได้
นางดูแบบคิดเยอะมากนะนางดูคิดออกมาหลายสูตรอันนี้อร่อยจริงค่ะ